หนังสือ I.S. Song Hits เนี่ยคือเรียกว่าเป็น The Best มันเป็นศูนย์รวมวงการเพลงอยู่ในนั้น เขาจะมีกิจกรรมอะไรกันยังไงที่ไหน รวมทั้งมีเนื้อเพลงเพลงไทย เพลงสากลนะครับ ที่เราอยากร้องเราอยากรู้คอร์ด เราก็เปิดดูนะครับเล่มเล็ก ๆ แค่นี้เองนี่นะแล้วก็มีวิธีจับคอร์ดจำได้เลย ดูวิธีจับคอร์ดจากหนังสือ I.S. Song Hits แล้วได้มีรูปภาพวงฟรุตตี้ยุคแรกเลย ลงปก I.S. Song Hits โอ้โห ถือเป็นความภาคภูมิใจสูงสุดอย่างหนึ่งของชมพูฟรุตตี้ครับ แล้วก็วงฟรุตตี้ครับ คุ้นเคยประมาณหนึ่ง เพราะว่าพี่ให้ความเมตตาแล้วเราก็ได้คุย เพียงแต่ว่าเราเด็กมากไม่กล้าที่จะไปสนิทสนมมาก ยังรู้สึกว่าเป็นพี่ที่ให้ความเมตตา ก็ถือว่ารู้จักดีครับได้พูดคุยกันบ่อย เจอกันไปช่วยงานกัน หลายครั้งมีคุณูปการต่อวงการและวงฟรุตตี้มากๆ ถือว่าเป็นโอกาสอันดี อยากจะเชิญชวนทุกท่านมาสนุกกันมาร่วมดื่มด่ำในบรรยากาศแห่งการระลึกถึงนะครับ ทั้งเพลง I.S. Song Hits แล้วก็พี่เล็กวงสว่างรวมทั้งศิลปินทุกๆท่านที่จะมาร่วมในงานนี้ครับ ยืนยันได้ว่าผมพร้อมมาก และร้องเพลงที่คุณไม่เคยฟัง แต่เป็นเพลงที่ผมรู้จักและทุกๆท่านรู้จักดี อันนี้บอกเลยว่าต้องไปดู 27 กันยายนนี้นะครับที่หอประชุมมหิดล ย้อนวันเวลากลับไป นึกถึงวันที่เรามีความสุขในสมัยที่เรายังเป็นเด็ก ๆ เป็นวัยรุ่นกันนะครับ
Sweetly I song.